มันได้น้อย
เอาเห็นละ
เออท่านจะเอาความมาตัวเดียวได้ไหม
เอาเพ เอา
มาคุดจิรอทุกคน
ขุดไก่ที่รอ
เลิกองเพศแล้วก็มาคุดจิรอ
หาก็แต่หามาต้องเห็นตอนแรก ในตัวหนึ่ง
คุดมาเต็มเห็นกันได้สองตัว
อยู่นี่บ่
บ้านมีอ่ะฟัง ไม่คิดเลย เอ้า
นี่ก็ก็ก็ให้ตัวผู้อีก
อืมมันจะตัว
ตัวผู้นี่หรอไง
ตัวกูในกระเทยมีสองตัว
คือตัวแม่อยู่ที่ น่าหันเหมือน
นี่ มันนี่มันงามนี่ มาสิพูดมัน
เลิกตัวแม่นะตัวผู้น่ะตื้น แม่อยู่เลิก หมดแล้วค่ะคน นี่แม่อันนี้โลด นี่ทุกคน ตัวแม่อยู่เลิกตัวนี้นะ
ตื้อแน่ทุกคน อ้อหนาม ตัวตัวนั้น เห็นแบบตื้นๆนะที่ดักรถไปตัวผู้
อืม นี่กับเนี่ยอันนี้ไอ้นี่ได้ตื้นๆนี่ไป
อืม เนี่ยนั่นแล้วเอาเอาอยู่แค่ข้างนี้
ตัวแม่
อยู่ไหนวะ
ไม่ไข่อันนี้เลย คือน้องขุย ไข่เต็มท้อง
คุยคุยคุยขอ
ไม่พูด
คุยที่
ตัวแม่ตัวบึ้งห่านตัวผู้ พุ่งละ ตัวแบบตัวน้อยตัวนี้เพื่อน แม่มาตัวนี้
เฮ้ยตัวแม่เว้ย ตัวผู้เว้ย ตัวแม่เขาเอาไปแล้ว
มา
จะเป็นหมด
เนี่ย
จะเป็นคู่ของตัว
มีงานมีเยอะ
มึงแฝงมาเลยดิ อืม
อืม นี่คน ตัวผู้ อู้ ชัดจะล้อละ
พูด
โฟเฮโฟเฮแล้วไป ยังไม่มีเห็นน้องแม่
กล้ามเฮดเลย
พุดคนเอาแล้วเสือปอดขึ้นมา สุดได้
เด้อ เด้อ
อย่าแกล้งแม่อย่าได้ พี่ได้ไหมมั้ง หน้าโคมก็ได้
คุดคักอีกเอ้ย ที่ดินแบบทางถึงมันอยู่แบบแข็งหน่อยนึงทางลุ้มมันอยู่อ่อนๆ
นี่นี่คุณละ เห็นสาบูป่ะป่ะ
นี
คุณแล้วคุณแล้ว
่
โอ้นี่เคยได้ตัวน้อยมัน
มีแต่ตัวผู้ เฮ้ยเฮ้ยช้อนปะวะ ฮะ
โอ้ตกเจอได้
ผีละ
มองด้วยสะ บ้ามีแต่บิโจ
ช้อนมาเนาะ เฮ้ย เฮ้ย
ช้อนบ่
เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยจ้า สองตัวคุยนี่ นี่ทุกคน
มันก็แม่นอยู่เลยคือจะดองเลยก็ได้
เฮ้ยตัวผู้ก็ตัวแม่ อืม ช้อนคุยนี่นะ ตัวละซ้อนมันก็สีคุ้มๆแบบนี้แหละ
โอ้ ว่ามีแม่คุยจีร้อยเลยมุกเลิกองเลย อ๋อ
เราได้ตัวซ้อนแล้วแหละปีนี้นะ
คุยนี่ได้สองตัวแต่อยู่คนละหู ถ้าเบิ่งหูนี่
สันผัดยูหูน้ำไก่
อยู่คนละหู
อยู่แบบนี้รถคุยกี่ร้อยนะ
มาเป็นหูสองหูอีกแล้วตัวนี้ก็
มันจ้า
สงสัยคุยนึงจะได้สี่ตัวไป หอบไม่ได้ร้อยมันนี่เอง ไอ้ขั้วก้อยไทยดองไปคุดได้สองร้อย
ขำ
ถ้ารุ่นเบิ่งทุกคนหอสิได้จากตู่ที่รอมันนี่ มาคุดคำละ บางคนเขาก็ได้หอดเป็นร้อยสองร้อยสามร้อยตู่ อุ้ยตัวแม่
ปลาสับ ฮะถูกแล้ว ก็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 
เออในสามตัวผู้คุยนะ
อ่ะ
อ่ะมา ถมบ่ไม่ถมนะ
เขาเห็นเฮาใช่
เข้ามา
เมื่อไหร่ทุกคนมันกำลังจะคุดโคตรคุยนะน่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 ะ ขุดในเดียวพุ่งแล้วนะ
นี่เพิ่นก็เอาคุยพิษละซะ
ฮะฮะ ฮะ น่ะมีแต่เบอร์ไม้ทั้งหมด
เอาคุยพิษละเอาคุยพิษละ ตัวแม่มั้ง ตัวอะไรไป
ซ้อนเถอะซ้อนเถอะ เฮ้ยเป็นไปได้ปะ
ซ่อน
ลองก่อน
แม่คุณเราชมในหูเหเสือ
เป็นไปได้เป็นไปได้
เมยละ
ฮะ
อืมคุ้งอยู่ไม่ได้คุ้งละ
มีแม่นซ้ำว่ะ มันจะโคตรโอ้ยเอ้า
โค้งมาพี่แบบ แล้วก็นะคุยเลิกนะมันซ้อนสองตัวนะตัวแม่อะไรเป็นไง
อืมตัวตัวที่นี่ก็ตัวผู้
มันเป็นผู้เอาผู้ชายเดียวไป
อืม เพิ่นคือเดียว
อืม กูขึ้นเออ กูขึ้นเครือเดียวแล้ว
ไปมันก็
ในปีมันนะ ปียาวตัวนี้ จักเบื่องานคอแล้วออแต่อันแต่คอมันจะร้อนระวัง จะร้อนระไป เจ็บท้องเลย
เอามาแบ่งปัน เอาแม่นแก้วตัวนี้
แปลวะ อย่างนี้อ่ะที่เรามันขึ้นแป๊ะเนี่ย
ว้าว
คงแล้ววะ
แม่นจ้า
โอ้คงแล้วจ้าตัวแม่จ้าโอ้ก้นโตนเลยนะ
คือกันเลยกลโตนๆเลยอ่ะ
อืมก้นโตนมาก
นี่นี่มาเบิ่งกลโตนทำได คอยโตนกว่าจ้า
ขอโตนกว่าจ้า
คอยตัวยาว
คอยโตสั้น
คือคือคอยเลยสูงๆ ไปต่อไปต่อ เยอะคำแล้วทุกคน
จะเข้าได้ทุกคน
โอ้ยเบียดนอกเบียดกิน
เลิกหมดเลิกหลายเติบนะอันนี้น่ะ
เบิดแหงสิย่างก็ใบแล้วได้เต็งเอ้ย กินน้ำปั่นเย็นๆเด้ กินน้ำปั่นจอกสำคู่นี่ แต่ละมีแห้งตูด แล้วก็มีไข่มุกหลายๆ มันไปด้วยเหมือนกัน ตัวแม่โว้ย มีตัวผู้ตัวนึง ไข่ไข่ฮอตคอ
เอื้อนเอื้อนไปคุดอีบะหำ
เอินจิโร่ไข่ฮอตคอ
ฮะ
อีขาด
อ้าวก็ขี้ขาละ
ตูไปเอาน้ำเซ่ได้มั้ย
อืม เอ้ย อืม
ไอ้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 
ไปหน้าคนไหนมาตาหน้าละ
ไปคุดอยู่หน้าคุณ ไปหน้าแต่เช้าไปอยู่หาอยู่หน้าแน่ แต่เขาโคแล้วโคอยู่หน้าเลย
ว้าโอ้ท้องน้องเนี่ยเบ่งเลยทุกคนมาเลย แม่ แซ่บ
จงไว้ได้เขาขาม
ต้มดอกโอ้
ยามนี้กำลังแซ่บทุกคน
ไข่อ่อนน้ำละ
อยู่ไทยก็ได้กินยีบอจีโปม
อย่างนี้มันกำลังไข่มันกำลังแซ่บมันมัน
แต่ว่า คนลาวแบบแถวบ้านแถวคือเลยก็เขาเขาขายแบบส่งไปไทยเลยเลย
เขา เขาฮิตเขานิยม
บอกเขาแบบเขาเป็นแม่ค้าละเขาส่งไปไทยเลยนะแบบ
โอ้ แน่ไข่ของกองอยู่เสียดายเด้
ขาย ไข่ตัวนี้แล้วไข่ตัวไส้ด้วยเหรอ อืมอืมตัวนี้อ๋อมันตะคอน
ว่า
แม่นบ่เลยดอก แต่อยู่อยู่แถวบ้านนะอยู่ลาวเพื่อนทุกคนเอ้ยได้กินตลอด อันยามนี้ยามมันแซ่บไปซะเพื่อก็ต้องไปขุด แบบมันก็ไม่ได้ดับได้มันก็ปีหน้าก็มีไหม
เดี๋ยวปีหน้ามันมีแตก
บ่มัน
พอดีว่า
เมดเดินนี่นะมันก็ย่าแซ่บล่ะ
เดือนสิบเอ็ดเดือนหนึ่งเดือนบ่เดือนหนึ่งหอดเดือนหนึ่งมันมีแซ่บเลย
บ่เกี่ยวเข้าแล้วแล้วมันมีแซ่บ
เกี่ยวข้าวแล้วปลาข้าวแล้วมันก้นดำเลยเด้ แต่ก็คือว่าแซ่บ
น่ะนี่ยามนี้นะมันมัน
ตัวแม่นี่แซ่บสุด มันมีไข่ ฮะ
กลางเห็นบ่
กลางแล้วบ่ล่ะ เอาเข้าห้องเอาเข้าเข้าห้องใหญ่ๆแล้วก็ยับอึกบ่เดียวโลด
จะกลางผือกลางยาพี่ถามเลย
บ่ละกลางเผลอ
จบแบบเย็นซ่า
หามเพ้อละ ตัวไหนกับบุชงเพ้อแล้วนี่ที่สปายนี่ก็ ซ้อมเพ้อนักเลยฝีพาย
สองเฮ้อสองเฮ้อ
สงสอมหืออุ้ยตัวนี้ไว้ก็ไว้ใส่
คือมีไว้มืดนี่ซะ
แพงมันเฮมึงใส่นั่น ปั่นให้มึงใส่แน่เห็นว่าแต่ อยู่เพจนะบอกรอนี่เขาขุด ตอนไปไปสวนก็เขาอัน ไอแรมตอนเช้าเลย สวนพักนะกูรอนุ่ง ตอนไปอีตอนแรกเขาก็ขุดละ
ไปทะเลทางเสา
เอ้าเลิกตอนวิชาดูกับไปตอนใจกองอาจารย์มาเอิญนั่นดิ เขายีเลิกแล้วดูกับไป
กูอยู่เสร็จแล้ว
อยู่ห้อง
กูเฮ็ดก่อน
ที่โทรศัพท์ เลิกวิชาคณิตศาสตร์ดูกับไป ไปได้สิตอนแรกคุณเขาเอ้ยยังคุดนะ จำร้อนจำก็สี่หัวจำสี เงียบ กูกะไอ้สวนพักเลย
เอาเขาเนาะ ไปแงะชื่อคนมันนี่
มันมันออกมา
มันมาติดดอนหูก้นนั่นดิมัน
เสียดายเลย อืม
เพิ่งเลยเหรอเอาไปใส่ออกมา
ไหนเดียวออกมาเลย
บอกแบบนี้ได้ป่ะ
ดึงออกมาแล้วมันออก
นั่นนี่แบบนี้เลย นี่แบบนี้นะ
อืมมาแล้ว
เขาเราดึงแต่ถึงอ่ะสิไปได้หูก้นมัน ตัวแดงๆนี่
เขาลองใส่แต่ทางหูโอ้โอ้ก่อนดูเก่ง
อืมเอามาหมดเลย
เอามาหมดนอนใส่หูก่อนนะ ติดทุกคน
อืมติดทุกคน
แงนเฮาแงนเฮาบ่ดิ
นี่มันมีแต่ขี้เด็ดนะมันมันขาวๆอยู่นะแต่ละตัว
ก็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  เออเดี๋ยว ขุดอยู่บนบ่อนั้นแต่ละได้ ร้อยสองร้อย
เดี๋ยวเลย
สองเฮ็ด
ไข่ขับมั้งล่ะ
ไว้ให้แองน้ำทำเลย
ห้องน้ำ
แองน้ำอีกทางนั้นแล้ว ทางหลัง
อืมเขาเอ็ดดอนนั้นเลยดอน มือตั้งคอยนะไข่ เหมือนอ่างน้ำได้ไปดูเอามาสารลาย โคจิรอทุกคนละกะ
ใส่แล้วนะ
ปนกบมันนี้ พอแล้วชื่ออะไร
มันหอม
พอแล้ว พักแพ็ก มาไปโค
โอ้มอเอาโอ้มอนี่
ได้พงจ้ะฮะบอยกูขี่อยู่เด้ อย่าไปเสื้อกล้องโฟมมันโฟมมันนั่นขี่อยู่
เดี๋ยวห้าวเอาไปไหมไอ้คนจะรอนะ
เบิ้งเอาดาดบักนี่ก็เบิ้งเบิ้ง เอาแล้ว
จับไปก่อน
โอ้ยมันขี่มันขี่อยู่นะ ยี่ดินนะแม่ไปอาบน้ำดินน้ำบุไว้ ไปดัดกล่องโฟมมันคิ้วกล่องโฟมนั่น
ที่แล้วเขาเขาเขาได้กล้องคนนี้เนาะ
โอ้คิ้วดิวินโหเนี่ย โอ้คิ้ว ไปไกลๆเถอะ
ไฟแห้ง ดาวสุกกินแล้วก็สิเสิร์ฟน้ำมันนี่ เริ่มหอมแล้ว
นี่สุกแล้วทุกคน หอมมาก แค่เจบูนะ สิมาซิมเบิ่ง
อืม
แบบ โมกับพี่พีคมาก แบบอ้าวไปไปแบบนี้นะ
เลิกเลย หอมยังซีจีเนาะ
เดี๋ยวเค็ม ข่าวไปหนูพอพอ
อืม
ป่นกบทุกคน
ปิ้งป่นได้แบบนี้นะ ตำนั้นไหมตำนั้นโอ้โหไม่ทำไมก็
อืม กบตัวนึง กินแรงมาเนี่ย มาคิดกะจี้เรียบร้อยเผาเรียบร้อย
หอมหอมจริง
มาลงมา
โมโตแล้วว่าคือบิ๊กบ่
บีบีเนี่ย
บิ๊ก
ขาต้นต้วนไปตะกี้
หอม หอมกิน
คือเผ็ดเลย ต้มหน่อไม้ไหลพอดี
หน่อไม้ก็อย่าโหยเลยไม่ได้กิน อยู่ได้กินแล้วต้มหน่อไม้ก็
ไม่อยู่เขามาขายให้เรามีซื้อ
แต่ละได้ตัวมาเป็นสิบมือสิบมือเด็ดเด็ต้มต้มทางแกงต้มทางแกง บาดมือได้บาดมือนะ
ขันจบมเจ็ดสบายเลย
อืม รู้สึกอ่อนงามมันอย่ามูนเนาะ
ธรรมดา
มูนก็แบบ
อ่าแข้งค่ะ บีอย่างเอาไปสิเลย
คือเนาะ กินหมู เอามามูนตัวกลาง กระดูกมัน
แต่กบนี่แค่ได้เคยกินอยู่เฮียอ่อนแบบนี้จำเขา
อืม อืม ไปเลย ไปเลยเลย
เตรียมตัวเตรียมตัว
ไปไปไป
ฮ้อนมือเลย ในใบมาคิดละ
กลางกันเลย เอาหมดไม่ให้เลย นี่
กินก่อนค่อยแม่ปะ
แล้วแหละทุกคน
แบ่งเอา กี่ล้อมัน
ว้าไม่ได้เลย มาเด้อทุกคน
มาเด้อกินข้าวแรง
ข้าวแรง
เอานิดเดียวพอ พอเลย พอฮ้อน
โอ้พี่รอแม่ไข่อยู่ โอ้ยเบ่งเลย
อืมเอาเลย
อืมไข่เต็มท้อง ยากเลย
มึงเรียกว่าเขาอ่ะ มือเลย
มื้ออื่นอ้อหน้านี่ คือจะกินข้าวโค แบบข้าวไม่ข้าวโค ถ้าเป็นไข่ไว้จะเข้าค่ะไก่จะขึ้นเหือแล้วค่ะ ไข่ไว้มันก็เย็นกว่านี้
อืม
หอนบางมือค่ะ
เข้ามา
อยากจำลาย
แป๊บมาหน่อย
เหนียวว่าติดมือให้เขา
หมูเอิงอือหือ
เปิดใช่ไหมจ๊ะ
ไข่ก่อนเนาะ
<laughs>
เออ
รีบขอตัวกินข้าวก่อนทุกคน
กินก่อน
มาเด้อ โคตรเหรอยำนี่กำลังแซ่บ
เรากำลังไข่ กำลังมันๆเลย
ไปคำด้วย
ได้มีหอนห้าสิบกันไหม